ผมสั้นๆเห็นไหมเข้าหลุมไปเองอะนะ เข้าหลุมไปเอง นี่ลูก เอ้า มาแล้ว น้ำท่วมมาแล้ว น้ำท่วม จริงๆแล้วตอนนี้ คำคำหนึ่งที่สื่อเลือกไม่ใช้เลย ทีละก่อนเนี่ยไม่ว่าคดีไหนนะ เขาจะกำกับไว้เสมอว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินนะ คนคนนั้นยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่เสมอ นี่ใช้สำหรับคนอื่นแต่ไม่ใช่คนที่มาเกี่ยวข้องกับเพื่อไทยปปช.ชี้ปั๊บลุงชาญใช่ไหมลุงชาญไม่ได้ขึ้นศาลการเมืองนะครับผม ไม่ใช่ขึ้นศาลเดียวนะ เขาไปขึ้นศาลอาญา นู่น ศาลอาญา ทุจริตนู่นเขาไม่ได้ขึ้นศาลนี้คนละศาลกัน เดี๋ยวปปช.ชี้ปั๊บโอ้โหคุณต้องผิดเลยมันก็ไม่ใช่ มีผิดมีถูกปปช. 50-50 แพ้ครึ่งชนะครึ่งหนึ่ง ฟ้องคุณยิ่งลักษณ์ไปเป็น10 คดีชนะไปคดีเดียว157แล้วชนะตอนที่ว่า ตอนนั้นยังมีม.44 อยู่ พอหลังจากม.44 ไม่มีแล้ว คุณยิ่งลักษณ์ชนะทุกคดี ไม่มีแพ้อีกเลย นะ นี่ชี้ให้เห็น ว่าความเห็นของปปช.มันก็ไม่เสมอไป มันไม่ใช่เรื่องถูกต้องหรือว่าเรื่องที่ว่าเฮ้ย พอเขาชี้ปั๊บแล้วคุณจะต้องแบบเชื่อเลยว่าโอ้โหพวกนี้โกงจริงๆ <laughs> คนที่ <coughs> ปปช.ชี้อ่ะ แม้กระทั่งอำนาจศาลนะปปช.ยังไม่เชื่อถือเลย ใครจะมาเถียงผมว่าปปช.เชื่อฟังศาลก็ศาลปกครองอ่ะบอกให้เปิดเผยมาตั้งนานแล้ว เขาเปิดเผยไหมล่ะ ก็อ้างกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ ชัดไหม ที่ผมพูดนะชัดไหมแม้กระทั่งตัวปปช.เองก็ยังไม่เคยเชื่อถือศาลนะศาลปกครองสั่งอ่ะปปช.เปิดเผยไหมเปิดเผยสำนวนไหมสำนวนที่สอบบิ๊กป้อมไหม ศาลปกครองบอกให้เปิด มีคำสั่งตั้ง2ครั้งให้เปิดทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เปิด <laughs> คุณจะก็ไป สาธารณชนก็ยังไม่รู้ว่าผลสอบสวนเป็นยังไงที่คือผลสอบสวนน่ะมีแน่ๆว่ารู้ว่าบิ๊กป้อมไม่ผิดว่าไปยืมมาอะไรมาแต่ว่าเขาอยากจะรู้ว่าคุณสอบสวนยังไง ศาลปกครองสั่งให้เปิดเผยปปช.เปิดไหมไม่เปิด <coughs> เพราะนั้นเนี่ยเราก็อย่าไป อย่างคดีลุงชาเนี่ยก็โอ้โหตื่นเต้นกันหมายมากระหืดกระหอบ ไอ้หมาแก่ก็โอ้โหกระหืดกระหอบเลยมันพังมันอะไร แต่ที่ไอ้ที่แน่ๆจับบัญชีม้า เส้นทางการเงินเนี่ยไปหาบิ๊กโจ๊กเนี่ย มีไหมพูดแบบนี้ตราบใดที่ศาลเนี่ยมันตัดสินเขาจะพูดนี้ติดปากก็ถือว่าบิ๊กโจ๊กเป็นคนบริสุทธิ์ เชียร์บิ๊กโจ๊กอีกนะ แต่ลุงชานี่คดีอะไร เมื่อปี54ปีน้ำท่วมใหญ่นั่นแหละ ที่ว่า ทุจริตการซื้อ อะไรอ่ะซื้อของไปบรรเทาทุกข์อ่ะ อาจจะซื้อแพงซื้ออะไรซื้อถูกอะไรก็ไม่รู้นะ ปี54แล้วเขาประทับรับฟ้องปี65ตอนนั้นลุงชาญไม่ได้เป็นนักการเมือง ตอนที่ในขณะที่ฟ้องลุงชาญไม่ได้เป็นนักการเมือง เพราะนั้นเขาก็เราไปขึ้นศาลนี้ ศาลนี้ ศาลเขาก็ไม่ได้สั่งอะไรนี่ นะ เขาไม่มีคำสั่งอะไรเพราะว่าก็ลุงชาญไม่ได้ดำรงตำแหน่งอะไร ถ้าคุณจะให้ลุงชาญหยุดงานคุณก็ต้องไปยื่นกับศาลเขา ขอให้ หยุดดำเนินงานหยุดการทำงานของในตำแหน่งนายกอบจ.ปทุมธานีในขณะปัจจุบันนี้คุณยื่นยังอ่ะ ไอความเห็นของกฤษฎีกานะอย่าไปเชื่อถือมากนะ มันก็คือความเห็นนักกฎหมาย ไทยรักไทยเคยถูกยุบมาแล้วก็กฤษฎีกาไปเป็น กฤษฎีกานี่แหละตัวประธานกฤษฎีกาคนก่อนนู้นน่ะ ไม่ใช่คุณวิษณุเครืองามนะไปนั่งเป็นพยานให้ ไทยรักไทยเนี่ยถูกยุบไปอ่ะ พลังประชาชนก็ใช่ ก็เอาเนี่ยกฤษฎีกาเนี่ยก็ปรึกษากฤษฎีกาแล้วไม่เป็นไรไง แต่ตุลาการรัฐธรรมนูญมันยุบเฉยเลย เพราะนั้นก็เราก็อย่าไปเชื่อถืออะไรมาก ความเห็นแย้งหรืออะไรมันมีตลอดเนี่ย ทุกคนก็เห็นแย้งได้อะวิษณุเครืองามเขาก็ถูกเห็นแย้งใช่ไหม โดยตำรวจ คุณเรียนกฎหมายผมก็เรียนกฎหมายเพราะว่าก็มีนักวิชาการเขาบอกอ่ะมันและหรือนะเขาไม่เอาคำนี้มาใช้ไง คำว่าและและหรือในกฎหมายเขาไม่เอามาใช้อะก็ไปบอกว่าตำรวจทำผิดขั้นตอนใช่ไหม ไอ้ตัวผมเองอ่ะผมก็ไม่ได้บอกคุณวิษณุอ่ะเขาไม่ได้อยู่ข้างไหนเพราะอะไรเขาบอกไปทำมาใหม่ถ้าจะปลดถ้าจะไปปลดบิ๊กโจ๊ก ก็ไปเสนอความเห็นมาใหม่ ก็มันไม่ยากนี่เขาสรุปอยู่แล้วคุณก็ตั้งกรรมการแล้วก็เขาก็สอบเรียบร้อยแล้ว ก็บอกเขาได้ว่าสอบเรียบร้อยแล้วก็เนี่ยมันความเห็นมันไปอย่างเงี้ยมันผิดจริง แต่ว่าคุณเรวัตเขาผมก็บอกยังคิดว่าคุณเรวัตเขาไปยืนอยู่ข้างบิ๊กโจ๊กอ้าวคุณเรวัตนี่ตัวเลยเขาตัวเดิน12ก็กตลเลยเขา12-0น่ะ ก็โดนบิ๊กโจ๊กฟ้องไปเห็นไหม นะ เพราะนั้นเขาก็เห็นแย้งกันได้ในหมู่นักกฎหมายอ่ะลุงชานี่ก็เหมือนกันทำไมเขาจะเห็นแย้งกันไม่ได้ มันก็แปลกนะถ้าเห็นแย้งไม่ได้กฎหมายถ้างั้นมันไม่ต้องมีทนายดิปปชชี้ปั๊บเสร็จเลยสิปปชนี่แพ้บ่อยๆนะแพ้บนศาลเนี่ย แพ้บนศาลเนี่ยแพ้บ่อยมากเลยไม่ใช่แพ้ ชนะก็มี เช่นเทพไทยเสนพงษ์อะไรมั้งนั่นก็โดนปปชมั้ง ชี้มูลความผิดอะไร ก็ไปติดคุกมาเกี่ยวกับเรื่อง ทุจริตการเลือกตั้งคือซื้อเสียงมันนะซื้อเสียงนะท้องถิ่นนะ ซื้อเสียงท้องถิ่น นายกอบจนี่ละมั้งหรืออะไรสักอย่างน้องเขาลงแล้วก็ไปซื้อเสียงกันมั้ง ก็เขาว่ามันความชัดเจนในงั้นก็ไปละว่าผิดไปละติดแต่อย่างอื่นนะก็บอกเขายกตัวอย่างคุณยิ่งลักษณ์คุณฟ้องไม่กี่คดี คุณยิ่งลักษณ์แพ้ไปคดีเดียวนะละเลยปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช่คดีทุจริตนะละเลยการปฏิบัติหน้าที่หมายว่าแต่ว่าครั้งนั้นน่ะ มันอยู่ในเขตม.44ไงใครกล้าหือกล้าอือม.44ยังอยู่ตัดสินคุณยิ่งลักษณ์ไอ้คดีเนี้ย เพราะว่าอะไรวะ เขาก็บอกแล้วบุญทรงถูกปลดไปแล้วแล้วก็ถูกกำลังถูกตั้งกรรมการมันจะละเลยได้ไงในเมื่อเขาสอบสวนบุญทรงอยู่ เขาก็สู้คดีนี้เขาสู้คดีนี้แต่มันสู้ไม่ได้เพราะมันอยู่ในระหว่างม.44ตบหัวทหารตบหัวพุ่งหมดแหละ ก็เขาประเทศไทยก็ชอบความศักดิ์สิทธิ์ของทหารเงี้ยง่ายดีตบหัวแม่งเลยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้อะไรเมื่อเร็วๆนี้ก็ไปยืนเย้ยวๆหน้ากองทัพบกไง พวกไอ้ พวกอะไรครับพวกที่ว่าเป็นพวกเสื้อเหลืองเก่าหรือพวกหรือมันไม่มีเก่าหรอกไอ้เสื้อเหลืองก็เสื้อเหลืองนั่นน่ะ ไปยืนเย้ยวๆบอกให้กองทัพบกช่วยไปบอกศาลที่ว่าอย่าให้ทักษิณประกันตัวใช่ไหมก็ยังมีความเชื่อ คือยังมีความเชื่อแบบว่าเอ้ย ทหารเท่านั้นที่ใหญ่ในประเทศนี้ทำอะไรก็ไม่ผิด ทั้งแท้ที่ทหารกลางทหารอะไรเราก็เห็นอยู่ แต่ละพัดที่จะเห็น ทหารเตะคนแก่เงี้ย ผมก็เห็นไอ้ทหารเตะคนแก่เพราะกล้องมันก็เห็นอยู่ ที่กรณีที่พ่อของนายแพทย์เนี่ย รถไปชนไอ้รถชนท้าย พ่อคุณหมอ ไม่ใช่รถชนท้ายไอ้นั่นมันหนุ่มสองคนชนท้ายทหารรถทหารแล้วพ่อของคุณหมอเขาอยู่คันท้ายเขาก็เลยไปชนท้ายอีกทีหนึ่งเขาเบรกไม่ทัน ไอ้นั่นไอ้ทหารเลยลงมาเลยมาเลยไอ้สองคนหนุ่มหนุ่มหนุ่มมันฉกรรจ์มันทำท่าจะสู้มันเตะพ่อคุณหมอนะอายุ70-80อายุ50-60อ่ะผมนี่65จัดว่าคนแก่ใช่ไหม แต่ว่าคนแก่แล้วโอ้ยเป็นหนุ่มใหญ่ผมเป็นหนุ่มใหญ่ผมไม่แก่เป็นหนุ่มใหญ่ <coughs> ก็ เนี่ยก็เห็นเราก็เห็นกันทั่วไปหมดอ่ะ เพราะนั้นน่ะก็ยังติดอยู่แบบ ยังติดความรู้สึกว่าเอ้ยเราคนน้อยจริงเว้ยเรามีปืนเว้ย เราเป็นคนแบบ มันไม่กล้าหือกับเราหรอกเห็นไหมมันไม่กล้าหือประเทศไทยมีหือที่เดียวคืออยู่กับต๊อบเนี่ยทหารไม่กล้า ทหารอยากลองไหมล่ะ <chuckles> อยากลองก็ได้ สบาย เพราะว่าเราก็กูอยู่บ้านกูอยู่เฉยๆเนี่ยกูพูดเนี่ย แล้วกูพูดเรื่องจริงอ่ะก็พูดมาถ้าพูดเรื่องจริงอยู่ในหน้าสื่อทั้งนั้น อยู่เป็นข่าวทั้งนั้นพูดเรื่องจริงทั้งนั้น <coughs> แต่นี่ลุงชาเนี่ยผมเห็นเนี่ยทุกคนลืมกันหมดเลย มองแบบปปช.เป็นคุณพ่อเลยแบบนี่แหละพ่อเขาบอกว่าผิดแล้วพ่อเขาบอกว่าผิดแล้ว ตัวหมาแก่นี่ก็ไม่เคยว่ามองปปช.เป็นพ่อแต่ครั้งนี้มองปปช.คือพ่อเลยแหละแหมนี่มันพังพินาศเพื่อไทยพังพินาศอะไรพัง มันคืออะไรพังพินาศมันคืออะไรเพื่อไทยมันพังกันตรงไหนวะ <chuckles> มันจะพังตรงไหนวะ เราก็เอ๊ะมันพังยังไงวะ เขาคงศึกษากันมาดีแล้วแหละ ก็ บิ๊กแจ๊สเขาก็บอกเองนี่ว่าคนปทุมก็รู้ดีว่าเขาจะไปขึ้นศาลวันไหนอ่ะ เพิ่งเริ่มไต่สวนนะครับ เพิ่งเริ่มไต่สวนนะเพิ่งเริ่มไต่สวนนะ คำว่าประทับรับฟ้องเนี่ยหมายความว่าส่งไปเนี่ย เขารับไว้พิจารณาแต่ยังไม่ได้นั่นนะยังไม่ได้ประทับรับฟ้องนะ ไปเริ่มไต่สวนมันเดือนสิงหาเนี่ยหรือไงเนี่ย แล้วถ้าศาลไม่สั่งมาให้ปฏิบัติหน้าที่เขาก็ทำได้เขาก็ทำอยู่ได้เพราะถ้าดูแล้ว คุณคิดดู คดีจัดจ้างไอ้ซื้อไอ้ เครื่อง หรือว่าซื้อไอ้ที่ไปแจกชาวบ้านน้ำท่วมเหมือนเถอะ นั่นแหละ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่าเขาจะไม่รู้เขารู้กันทั้งนั้นแหละใครๆก็รู้คนปทุมเขาก็รู้เขาเลือกเข้าไปไง ก็เขาไม่เอาบิ๊กแจ๊สเพราะว่าบิ๊กแจ๊สไปทำงั้นไปลาออกทำไมอ่ะ บิ๊กแจ๊สไม่ต้องลาออกดิ แต่ผมก็ถามจริงอะว่าเรื่องปี54เนี่ย ทำไมปปช.เพิ่งมาส่งปี65เพราะว่าอะไรวะเพราะว่าบิ๊กแจ๊สน่ะ กำลังจะหมดวาระใช่ป่ะแล้วจะมีคู่แข่งไอ้นี่มาแล้วคู่แข่งมาป่ะนะ แบบนั้นป่ะแบบนั้นป่ะ ปี54มันสอบบ้าอะไรกันนะปีตั้งแต่ปี54มันสอบบ้าอะไรกันมันนานนมมันขนาดนั้น ก็ไอ้ปปช.เก่าอ่ะไอ้วิชามหาคุณอ่ะ มันยังลอยไปตามน้ำเลยพยานหลักฐานนะพยานหลักฐานเอาผิดเอาพิสิทธิ์เวชชาชีวะกับไอ้กำนันสุเทพเนี่ย แกนั่นมันยังบอกว่าลอยไปตามน้ำเลย <laughs> แต่คดีนี้ก็เป็นคดีปีเดียวกัน54น้ำท่วมเหมือนกันมันไม่ลอยไปเหรอ ทำไมหลักฐานไม่ลอยเหรอ สำหรับผมนะผมไม่เคยเห็นไอ้คนพวกนี้เป็นพวกโอ้ยตรงสูงไม่หรอกตอแหลนะคำว่าตรงฉินนั้นมาถึงในเมืองไทยอ่ะ วิชามหาคุณนี่ก็เห็นอยู่ ก่อนที่จะเสนอดำเนินการสอบสวนทักษิณชินวัตรก็แสดงความเกลียดชังวิจารณ์ในเชิงเกลียดชังกันมาไม่รู้เท่าไหร่ กาณรงค์จันทกจันทิกนี่ทั้งนั้นแหละ ยาย อะไรไอ้แต่แก่ส่งแค่สันทั้งนั้นนะคู่ต่อ คือคนเกลียดทักษิณทั้งนั้นที่แต่งตั้งมาน่ะ โดยจริงๆแล้วเขาต้องเปลี่ยนพนักงานสอบสวนนะมันต้องเปลี่ยน คนสอบ เพราะว่าเขา มีความเห็นส่วนตัวที่ไม่ชอบกันอยู่ใช่ไหม แต่ที่ไม่เลยเนี่ยมันนี่ เขาไม่เลยเขาไม่เคยทำแบบนั้น เหมือนกันกับลุงชาญเนี่ย ผมเองผมเป็นคนสมุทรสาครเราก็ไม่รู้เรื่องตื้นลึกแต่ว่าไอ้เรื่องพวกนี้เขารู้ดีอยู่แล้วผมคิดว่าเขาสืบค้นกันดีแล้วว่า ในมองในแง่กฎหมาย เขาก็มองว่ามันไม่ผิดอะไร สามารถทำงานได้เนี่ยนะ คุณไปลืมอะไรไปป่าที่กำลังพูดตั้งนั่งตอแหลพูดกันทุกวันเนี่ย นิพนธ์บุญญามณีอ่ะ ก็มานั่งเถียงก็เป็นรัฐมนตรีช่วย จนหมดวาระ เขาโดนคดีทุจริตที่สงขลา นิพนธ์บุญญามณีอ่ะ พรรคประชาธิปัตย์อ่ะ ไหนอะเขาโอ้ยต้องรับออกอะไรผมไม่ได้เอาโอ้ยไม่มันคนละเรื่องกันผมดำรงตำแหน่งนี้ รัฐมนตรีช่วยอันนั้นมันโอนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะเขาก็เถียงเขาลูกนี้ จน เขาทำงานครบอ่ะ มีเรื่องปู่ขึ้นมาอ๋อศาลตัดสินไปแล้วคุณผิดนี่ ศาลตัดสินในตอนที่เขาอีกสัก2 ปี เป็นรัฐมนตรีมาใช่ไหม ก็อยู่ได้อีกปีกว่านะถึงจะหมดวาระเขาก็ไปพร้อมกับบิ๊กตู่นั่นแหละ ทำไมเขาอยู่ได้อะ นิพนธ์บุญญามณีเนี่ยเราก็เห็นอยู่แต่ทำให้ทุกคนว่า ถ้าลุง เพื่อไทยมันผิด มันแย่มันโอ้ยถล่มกัน เนี่ยนะขนาด อีตาภูมิธรรมบอก คุณภูมิธรรมเขาบอกว่าอย่ามโนกันไปเลยครับ ไอหมาแก่จะแจงงับเลยโอ้คนไทยทนได้ไหมเนี่ยคำว่ามโนของคุณภูมิธรรมเนี่ย มันเป็นเหี้ยอะไรพวกมึง คือเป็นเหี้ยอะไรพวกมึงแล้วเขาไม่เข้าใจว่ะ พูดอะไรของมันวะก็งงๆอะนะ ใช้คำพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะง่ายมันก็แบนผมอยู่แล้ว YouTube ผมใช้คำสุภาพยังไงอะคนดมคนชายคลองอะใช้คำสุภาพมากเลย แถมก็พูดเรื่องจริงทั้งนั้นด้วย แบนเรามาหาว่าเราละเมิดคนอื่นเขา คุยเรื่องพระเรื่องเช่าพระเรื่องอะไร10 กว่าวันเลยเราลองดูเลยมันกูเห็นมันเตือนมานานแล้ว เอาก็เลยอ่ะมา คือหนังสือเตือนเป็นภาษาอังกฤษแต่เราแปลเป็นไทยได้ไงเมลมา แล้วก็อ่ะงั้นกูพูดเรื่อง เช่าพระเช่าพระนะ เราหากินแบบว่าผมเองผมยังสามารถเนี่ยเอาพระเก่าเนี่ยก็ผมก็ทำงั้นจริงอ่ะมันก็ช่วยเราได้200 300ยำไม่มีก็400 500หลานชายก็ส่งเงินมาให้กับพระของเรา สักเหรียญเดียวมันมาแล้วตัดเราพิ้งเลย คุณละเมิดร้ายแรงไม่ให้ใช้เลยไอ้บัญชีดมชายคลองแน่ นะถึงได้บอกไม่ไงมันก็แบนเราอยู่แล้วผมไม่สนใจ คนดูก็ดูไม่ดูก็อย่าดูก็พูดไปงั้นแหละ เออ จากวันไปลาย แล้วมันจับตาได้เนี่ยมันเรายังพูดมันยังไม่ปิดช่องเราเราก็พูดไปแค่นั้นเอง แล้วตอนนี้ไอ้นั่นเขาเอาอีกแล้วเขาก็ปิดเราไปเอาถึงวันที่9แล้ว TikTok ทั้งนั้น พวกพูดอะไรวะ เราหาคำพูดไม่เจอที่ว่าเราไปผิดตรงไหนวะงงมาก พูดถึงลิซ่าอย่างเงี้ยว่า ลิซ่าเนี่ยใครไม่มีใครรู้ว่าเขาจะดังวันไหน ใครคุณจะสามารถลงทุนให้ได้ไหมว่าลงทุนก่อนให้ได้ไหมอ่ะ อ้าว กูผิดตรงไหนเนี่ยอยู่ๆตัดทิ้งไปเลยอ้าว ไม่เป็นไร กูน่ะดังเพราะอะไรว่าสื่อมวลชนไม่ชอบร้องเรียนด้อมส้มไม่ชอบหวาดกลัวมากร้องเรียน คนดูนิดเดียวแต่ร้องเรียน คนร้องเรียนกันเยอะไม่เป็นไร แต่ถ้าเราลองใช้เงินซื้อมันดิเงินซื้อโฆษณามันดิโฆษณาคลิปดิไม่มีทางครับไม่มีทางทางเราแล้ว YouTube ก็เหมือนกัน ซื้อเงินโฆษณาคลิปเมื่อไหร่นะโฆษณาช่องเมื่อไหร่รับรองปลอดภัยไร้กังวล แต่ถ้าไม่ซื้อคุณก็ต้องระหกระเหินไปเราก็ไม่ได้สนใจอะไร ตามทำเราทำสนุกสนุกแล้วไป YouTube ก็เคยสมัคร อินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ยเราก็เอ้ยผลได้โบนัส20,000เอาให้คุณค่ะพอเราเข้าไปปั๊บ เบราว์เซอร์ของคุณไม่เหมาะ แก่การทำโฆษณาแน่ เราก็กะไม่ต้องอะไรก็เอา20,000นี่มันหมายความว่า เราได้โบนัสอ่ะเราได้20,000ใช่ไหมเราจะมี เราก็กะจะทำอะไรแบบพูดสำหรับเสนอคลิป แนะนำตัวเองนะหัว โฆษณาวันเถอะ เราอากาศทำเนี่ย ของคุณไม่เหมาะ นะเพราะนั้นเราจะมีทางได้เงินมาจากไหนได้ทาง YouTube ก็ไม่มี ยอดวิวเขาก็กดเราอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ไม่ทำ ก็ไม่เป็นไรเราก็ทำเราไปอยู่อย่างนี้แหละไม่เป็นไรหรอก สนุกสนุกกันไป แต่เนี่ยลุงชาเนี่ย เขาคงนั่นมาแล้วล่ะโอ้ยคนมือระดับนั้น มัน และอย่างอ่ะเขาก็บอกเขาขึ้นคนละศาลเขาไม่ได้ศาล อาญาคดีคดีนักการเมืองไอ้ศาลนี้เขาก็สั่งจำคุกได้นะศาลนี้ศาลนั้นก็สั่งจำคุกได้แต่ว่าเขาสู้ศาลเดียวเปล่าล่ะ ศาลอาญาน่ะศาลทุจริตมันต้องสู้กันสามศาลป่ะล่ะ ภาคเขาส่งศาลอาญาภาคอ่ะศาลภาคอ่ะ ภาคเนี้ยภาค7ภาค8อะไรนี่แหละ นะเพราะนั้น ก็กลับไปคิดดูเขาสู้กันสามศาลเปล่าทำนั้นอ่ะ คุณนั้นน่ะถ้าสู้กันสามศาลนี่โอ้โหหลายปีนะ คุณเป็นนายกอบจจบ <laughs> ก็ยังไม่เสร็จอ่ะ เอาดิ ดังนั้นอย่าไปคิดมากแล้วตอนเนี้ยผมว่าวงการศาลเนี่ยเขาก็มองปปชแปลกๆแล้วเพราะว่าก็ศาลก็บอกแล้วศาลปกครองสั่งให้เปิดเผย2 ครั้งแล้ว อะไรอ่ะวีระสมความคิดไป2 ครั้งแล้ว วีระชนะด้วยนะ ศาลปกครองสั่งให้เปิดเผยด้วยให้สาธารณชนรับรู้นะทุกวันนี้ปปชก็ไม่เปิด แล้วปปชไส้ในมันก็เละเทะอย่างที่ไอ้ manager มันบอกอะเกี่ยวกับเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ย มันสองข้าง ถ้า manager มันพูดส่วนที่พูดจริงอ่ะไอ้นี่ก็เละนายเกี่ยวบิ๊กโจ๊ก ถ้าพูดไม่จริงบิ๊กโจ๊กพูดจริงอ้าวไอ้เฮียนี่ก็เละอีกปปชเพราะบิ๊กโจ๊กแม่งฝากเข้าไป ฝากให้ไปรับใช้บิ๊กป้อม ฝากให้ไปรับใช้บิ๊กป้อมนะ แต่นะ ฝากให้เขาไปรับใช้บิ๊กป้อมในนั้น แล้วมันก็เละ เละเทะไปหมด สรุปแล้ว อย่าเลยปปชอ่ะ ถ้าใครเห็นเป็นพ่อเนี่ยคุณพลาดแล้ว แต่คุณเห็นปปชเป็นพ่อเนี่ยคุณพลาดแล้วบอกตรง